ไม่ได้รองพื้นนานแล้วนะทุกวันนี้
เออเพราะว่าหนังหน้าของแม่มันหน้ารูปไข่ไง
เขาเป็นดาราได้ไงจะมาลงรองพื้นหมอลำอะไรไม่ได
ใช่ คือเราเป็นลาลาแล้วเราจะมาลงรองพื้นหนาๆแล้วก็กบนู่นเนี่ย
้ งานผิวแบบแกล้ง
ใช่
โอ้ยตะกี้เนาะ ยังต่ำกับสามสั้นหรอไปทั้งร่วมแป้ง
ตะเกียน ผู้ใดใส่เสียขาวหามากอดเด้อ โปะ
มีไหมนี่โฟกขึ้นโฟกขึ้นเนาะตะกี้เนาะลงจากเวที
ไม่แล้วความหมายคือว่าแต่ก่อนน่ะรองพื้นเบอร์หนึ่งแล้วทาผิวเบอร์หนึ่งไงหนาร้อยมาว่าสั่น
เอา ไม่งั้นคนจะมองเห็นหน้าหรอ
ใช่ ก็เราขายหน้าไงเราไม่ได้ขายตัวไง ผิวดีมากใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูทีมงานซ้อมไอ้ซ้อมเต้นกับซ้อมเด้
โอ้ผู้ซ้อมก็ซ้อมผู้จัดก็จัด
เออพูดจัดกระจัดอยู่พุ่นมัน EP สุดท้ายแล้วไง
อืมแล้วก็ไปเจออีพีเขาได้บอก
แมน พิมพ์ รองเท้าไม่อยู่ฝั่งโน้น
โซโล่มันเดินลงมาจาก ห้า โซโล่นะ
อ๋อ
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
มีบานยามมาเนี่ย กำลังลงค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีอ๋อมองมาหนูนึกว่าใคร
1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8
ทางนั้นซ้อมมือไหนผู้เจ้าซ้อมมือไหน
ซ้อมแล้วซ้อมเริ่มตั้งแต่โดนแล้วเด็กน้อย
แล้วเปิดวันไหนนะ
4 ตุลา
1 2
ตุลา
4 ตุลา
1 2 3 4 1 1 1
งานที่ไหนอ่ะ
5 6 7 8 9 1 2 3 4
จะอาย
5 7 8 1 2 5
โอ้บนเวทีแล้ว
ใช่บนเวทีอุ้ย เห็นแล้วนี่เวทีได้แล้ว
5
ทำแพนเค้กอยู่ตรงกลางอยู่เลย
เออเออเห็นได้
5 6 ไป1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เข้าเลย7
อันนี้ครูดิวกับครูนิว
8 1 2 3 4
มีเซตชายแท้นะคะ
มันจะเข้าเลยนะ อ่ะถอยรอบหนึ่ง5 6 7 8ไป1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3
เดี๋ยวสิภาพยางไปเบิ่งอันมองเขาไล่สด
5 6 7 8 1 2 3
สิยางไปบอกเล่าคือกันละว่า อันนี้ละ
โอ้พร้อมแล้วเห็นว่านี่
เย่
ว่าอัน ว่าจะออกไปแล้วเหมือนกัน มันอยู่คนละฝั่งนี่ไงยาย ทีแรกอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโดมเราใช่ไหม
เออโดนเหมือนกันเนาะ
แล้วนี่ แมน
โอ้มันอยู่คนละ
พ่อกับสิยางขาม
หม่องเลยตะเนี่ย อ๋อที่เขาบอกว่าเราซื้อไว้มันบ่ที่ว่าเขามาขายเรา
1 2 3 5 6 7 8
15ร้อยเขาไปเบิ้งกลุ่มปิดเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในกลุ่มปิด แต่ว่า
8 1 2
มัน ก็เป็นหยังดอก
นิดหน่อยนิดหน่อย
ของเขาเอง เออ มันก็ทำชุดทำอะไรตรงนั้น
อืม เลยอยู่คนละหม่องเลย
โอ้ยแม่นกชอบพอดี
เอาไปจาก
เดี๋ยวไปละ ไปจ้ะ แม่สวยมาก อ้อ
หล่อมาก
สวยมาก ในตำนานมาก เขาจะไปแล้วเนี่ย
ได้เนาะ
โอ๊ย จะว่าแม่ยกหมายเลขหนึ่งแน่เนี่ย
เออ
ไกลไปในกระยะมันข้อหากันอยู่ ไม่ได้ยินอะไรเลย ไม่ได้ยินก่อน ไปแล้วเหรอ สู้ๆนะ อาทิตย์โดยเฉพาะ อันเพลงอันโชว์กับบ่มีดอกเนาะ จักสิเอาเพลงหยังโชว์ เก่าๆ เก่าๆ กันหยิบมาเบิด
เออ โชว์เพลงใดก็ดีเบิดนั่นแหละ
เออ อันใดมันเป็นตาเอามารีมิกซ์ มาเฮ็ดดนตรีใหม่ได้ก็เฮ็ดจั่งซี้แหม เจ้าบ่ปล่อยเพลงอีกติ
สองสามเพลง
ห่วย คือหลาย สามเพลงนี่คือจั่งใด
เพลงก่อนลำมันกับเพลงอันตากำลังเฮ็ดอยู่ เฮ็ดนำอาจารย์สวัสดิ์
อ๋อ เออ อาจารย์สวัสดิ์ก็คิวยาวอยู่นะจ๊ะ
ไคอยู่อั่น มันเป็นเพลงอันเกี่ยวกับอันออกพรรษานะ
อ๋อ
เขาก็เลยอัน
สวัสดีค่ะ อันย่างไปอันโกดังมาหันนี่แม่เหนียวเลยแมว นี่แหละเขาว่าจะเอาเขียนให้ดู
มันเหงื่อ
เออ มันเหงื่อ หน้าแม่แบบห่อนแห้ง ปะ เธอไม่เอากระเป๋าเหรอ
โอเค ถ้างั้นแค่นี้
ไม่ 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 จะขึ้นไปบนรถก่อน Let's go. ไม่ เดี๋ยวจะให้เขาเขียนบทไง เขียนบท เพราะว่ามันก็ต้องมีโครงใช่ไหมล่ะ โครงเรื่องว่าเราจะแบบ ว่าเราจะพูดถึงอะไร เราจะเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้นะแหม
เออ
เออกะสิมีโครง เขียนบทช่วงอันที่สองไหม เจอกันค่ะ ขอบคุณนะคะ จะกลับตอนไหน เสร็จ น่าจะเท่าๆ กันแหละแต่พี่
น่ารักอีหลีพี่น้องคะ สำหรับคู่นี้พี่สาวกับน้องสาวคนสนิท ระหว่างคุณใหม่พัชรีกับซ้อแอนอรดี คือแบบว่าสองคนนี้เพิ่นกะสนิทกันมาตั้งแต่โดนแล้วค่ะพี่น้องคะ ตั้งแต่เพิ่นอยู่วงอยู่คณะเดียวกัน แล้วสองคนนี้เพิ่นก็จะซัพพอร์ตเทคแคร์กันมาโดยตลอด บ่ว่าสิมีอิหยังเกิดขึ้นก็แล้วแต่ค่ะ พี่สาวคนนี้ก็อยู่เคียงข้างเสมอ และช่วงนี้สองคนนี้ก็มีการไลฟ์กันบ่อยมากๆ เลยนะคะ และหลายคนก็ชื่นชอบทั้งคุณใหม่พัชรีแล้วก็ซ้อแอนอรดี คือบอกเลยนะตอนนี้คือทั้งคู่เนี่ยดังเปรี้ยงปร้างกระแสดีมากเลยในตอนนี้